I hate to be the bearer of bad news, guys, but unless Ellis knows how to build a monster truck, we ain't driving through this.
Sorry, folks. I can't drive over a traffic jam.
God damn you, Jimmy Gibbs Junior
That's not cool, Nick.
Hey, Whispering Oaks. Shit, I used to go there when I was a kid.
Oh, good. Now we can die there as adults.
Guys, can I have a second with the car? Alone? I just need to say goodbye.
I understand.
หลังจากที่เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตเดินทางกันออกมาจากเมืองเรฟอร์ดเข้าสู่พื้นที่ของเมืองกริฟฟินและกำลังจะออกไปยังแอตแลนตาก็ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะได้พบเข้ากับปัญหาใหญ่แบบใหม่แบบสับเพราะบนเส้นทางหลวงหมายเลขสิบหกที่เป็นเส้นทางออกจากเมืองกริฟฟินเข้าสู่แอตแลนตานั้นก็เต็มไปด้วยรถยนต์มากมายที่ได้ถูกจอดทิ้งเอาไว้ทำให้ตอนนี้พวกเขาทั้งสี่คนไม่สามารถเดินทางต่อด้วยรถยนต์ได้ดังนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาโบกมือลาจิมมี่กิฟคันงามแล้วออกเดินทางด้วยส้นเท้าของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นโชคของพวกเขาทั้งสี่คนก็ยังพอมีอยู่บ้างเพราะดูเหมือนว่าถัดออกไปไม่ไกลจากที่นี่มากนักจะได้มีสถานที่ในความทรงจำของเด็กจอร์เจียหลายๆคนตั้งอยู่รวมถึงโค้ชของเราด้วยซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือ Whispering Oak สวนสนุกสุดหรรษาของชาวจอร์เจียโดยหลังจากที่ซาวาน่าแตกพ่ายให้กับผู้ติดเชื้อหน่วยงานซีด้าเองก็ได้ย้ายมาใช้พื้นที่ของสวนสนุกแห่งนั้นสร้างเป็นศูนย์อพยพแห่งใหม่ดังนั้นแล้วก็คงจะไม่เสียหายหากพวกเขาทั้งสี่คนจะตั้งหมุดหมายแล้วออกเดินทางไปสำรวจที่นั่นเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะไปแล้วไม่ได้เที่ยวอย่างน้อยแวะไปเยี่ยวก็ยังดี ซึ่งสิ่งที่พวกเขาทั้งสี่คนต้องทำตอนนี้ก็คือการหาทางออกจากดงรถยนต์บนถนนสายนี้ให้ได้ก่อน
Reloading! Weapons here! Reloading!
Well, hot damn. There's an amusement park.
เมื่อเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตเดินลอดสะพานของเส้นทางหลวงหมายเลขสิบหกมาพวกเขาก็ได้พบเข้ากับ Whispering Oak Motel ที่นี่คือสถานที่พักสุดคลาสสิกตามแบบฉบับอเมริกันที่ปัจจุบันถูกปิดแบบไม่มีกำหนดการเปิดอันเนื่องมาจากเกิดเหตุการณ์ไวรัสระบาดแต่ถึงอย่างนั้นหลังจากที่หน่วยงานซีด้าได้ย้ายศูนย์อพยพมาไว้ที่สวนสนุกใกล้ๆโมเทลแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นที่ตั้งของค่ายทหารที่ได้ย้ายตามหน่วยงานซีด้ามาด้วย แต่ก็อย่างที่เห็นทุกอย่างพังพินาศมีผู้ติดเชื้อเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดขนาดตอนเปิดให้บริการปกติเข้ามานอนยังเจอผีแล้วถ้าเข้ามาพักในช่วงนี้มันจะไปเหลืออะไรแต่ถ้าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีอย่างน้อยก็ได้เรื่องผีไปเล่าให้พี่แจ็คฟังเรื่องมันก็ประมาณนั้นแหละครับพี่แจ็คโหไม่ประมาณนั้นเลยครับคุณโค้ชเรื่องนี้ฟังแล้วน่ากลัวมากอุ้ยขนลุก ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เส้นทางที่จะใช้เดินทางไปยังสวนสนุกนั้นได้มีรถบรรทุกขนาดใหญ่พลิกคว่ำขวางทางอยู่ทำให้เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางธรรมชาติซึ่งเส้นทางธรรมชาติที่ว่าก็คือว่าถ้าเกิดพลัดตกขึ้นมาก็น่าจะหลับสบายแบบธรรมชาติ
Careful, this gully looks pretty steep.
We ain't the only ones that thought to take this shortcut. Whoa!
และนี่ก็คือการใช้จิตสัมผัสผมตามพี่คนนี้อยู่ครับปาไปบอมได้แม่นมากๆ
Shoot the witch! Shoot the witch!
ปามั่วๆไม่คิดว่าจะโดนขอโทษได้ปะล่ะ
Reload.
Reloading! Up the hill!
โดยดูเหมือนว่าหากเดินข้ามลำธารเล็กๆนี้และเดินขึ้นเนินไปเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตก็จะได้พบกับทางเข้าของสวนสนุก Whispering Oak
There it is, Whispering Oaks. Man, I had some times there. Into the trail.
Hey, check it out, man. That's some Midnight Riders.
Hey, the Midnight Riders. I used to love that band. Best pyrotechnics in the business.
I'll back you up on that. Hell of a show.
ภายในห้องนิรภัยแห่งนี้มีข้อความถูกเขียนเอาไว้ว่ากฎของมุสตาชิโอซึ่งมุสตาชิโอนั่นก็คือถั่วพิสตาชิโอหนึ่งในมาสคอตของสวนสนุกแห่งนี้แต่นอกจากมัสตาชิโอแล้วก็ยังมีมาสคอตอีกหนึ่งตัวที่เป็นถั่วลิสงซึ่งก็มีชื่อว่า Little Peanut โดยทั้งสองตัวก็จะทำหน้าที่เป็นมาสคอตให้กับสวนสนุกแห่งนี้ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจภายในห้องนิรภัยที่ผ่านมานั่นก็คือโปสเตอร์งานคอนเสิร์ตของคณะ Midnight Rider วงร็อกยุคป๋าที่ดูเหมือนว่าจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่นี่ซึ่งก็เดาว่าน่าจะถูกใจโค้ดและเอลลิทเป็นมากๆเพราะว่าทั้งสองคนนั้นคือแฟนคลับตัวยงของวงร็อกวงนี้เลยโดยเฉพาะโค้ดที่ดูเหมือนว่าเขาจะตามเก็บมาทุกอัลบั้มติดตามมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของวงจนมาถึงยุคปัจจุบันพูดได้ว่าตอนนี้ถ้าไม่มีไวรัสระบาดและทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมสถานที่แห่งนี้ก็น่าจะกลายเป็นสถานที่สุดพิเศษสำหรับโค้ดได้มาเที่ยวสวนสนุกในวัยเด็กแถมยังมีวงดนตรีวงโปรดมาแสดงอีกด้วยแต่ว่าทั้งหมดที่พูดไปก็น่าจะมีอยู่เพียงแค่ภายในจินตนาการเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ทั้งหมดที่นี่ทุกอย่างพังไม่เหลือชิ้นดีแล้วซึ่งถ้าหากนับเพียงแค่ภายในทีมของผู้รอดชีวิตนั้นโค้ชก็น่าจะเปรียบเสมือนพี่ใหญ่ของทีมในช่วงที่ไวรัสระบาดเขานั้นอยู่ในวัย สี่สิบสี่ ปี เห็นหุ่นท้วมๆอย่างนี้ แต่ในอดีตโค้ชเคยเป็นดาวรุ่งของทีมอเมริกันฟุตบอลมาก่อน แต่ดาวรุ่งก็ต้องมาร่วง เพราะอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้เส้นทางนักกีฬาของโค้ชต้องสิ้นสุดลง แต่ในเมื่อเป็นนักกีฬาไม่ได้แล้ว โค้ชจึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง มาเป็นครูสอนพละให้กับโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในซาวาน่า ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างไปได้ดี เพราะนอกจากการสอนวิชาพละให้กับเด็กๆแล้ว โค้ชก็ยังได้รับเกียรติให้คุมทีมกีฬาของโรงเรียนอีกด้วย ก็ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะมีความสุขดี ได้ทำงานที่รัก มีเวลาว่างไปทำสิ่งที่ชอบ ซึ่งโค้ชชอบฟังเพลงร็อก และชอบกินช็อกโกแลตมากๆ แต่ทว่าความสุขทั้งหมดที่โค้ชได้มานั้น มันกลับไม่ถาวร เมื่อไวรัสระบาดที่ซาวาน่า ชีวิตที่เขาสร้างมาก็พังอีกครั้งถึงแม้หุ่นและหัวเข่าของเขาจะไม่อำนวยเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วโค้ชก็ดิ้นรนเอาตัวรอด จนมาพบกับคนอื่นๆที่เหลืออีกสามคน โดยโค้ชนั้นก็เปรียบเสมือนมันสมองของทีม เพราะถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าแกนั้นมีแผน และข้อมูลดีๆที่สำคัญมาให้กับทีมเสมอ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่สุดยอดกว่าข้อมูล นั่นก็คือจิตใจที่โอบอ้อมอารีอาจเป็นเพราะงานของโค้ชนั้น คือการต้องอยู่ท่ามกลางเด็กๆ จึงทำให้โค้ชนั้นเป็นคนตลกและมีความสุขอยู่เสมอ โดยเมื่อเข้ามาภายในสวนสนุก หากได้ยินเสียงคล้ายๆเป็ดยาง ก็ให้รีบมองรอบๆโดยทันที เพราะนั่นก็คือเสียงของผู้ติดเชื้อที่อยู่ในชุดตัวตลก จากผู้ที่ทำหน้าที่มอบความสุขสู่การเป็นผู้ที่นำมาซึ่งความชิบหาย เพราะเสียงรองเท้ายางของพวกมันก็คือสิ่งเร้าชั้นดีที่ไปกระตุ้นและดึงดูดผู้ติดเชื้อให้เข้ามารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ดังนั้นทันทีที่ได้ยินก็ให้รีบมองหาแล้วกำจัดพวกมันทิ้งซะ ก่อนที่ไอตัวตลกมันจะสร้างเรื่องที่ไม่ตลก
Mm-hmm. Peach cobbler.
You can keep the cobbler. All I want is more guns.
That there sounds like a witch. Kill your life.
ไอ้หนูโซนเด็กอยู่ทางนู้นลูก และนี่คือการล็อกหลบแบบดิจิตอล
Charger! Gun!
แล้วจังหวะนี้เป็นการดวลเดี่ยวกันระหว่างโค้ชกับผู้รักษาประตูฮะ โค้ชเลือกเล็งแล้วป้ายไปที่เสาไกลฮะ เรียบร้อยฮะ วิทหมดสิทธิ์เซฟจริงๆสำหรับช็อตนี้
Reloading!
สไลเดอร์แบบนี้ใครจะเล่นก็เล่นเลย เพราะเราเองก็เล่นเหมือนกัน อู้สนุกจัง ขออีกรอบ
Charger!
สวัสดี ฉันชื่อดอร่า ถ้าพื้นรอบๆตัวเธอสั่น นั่นหมายถึงแท้งกำลังจะมา ให้พวกเธอตะโกนบอกฉันว่าแท้ง เธอเห็นแท้งเหรอ เธอเห็นแท้งไหม อีเวนโผล่มาข้างหลังอย่างกับโอ๊ตเด็กวัด หลังจากที่เดินผ่านโซนสวนสนุกเด็กมา ดูเหมือนว่าตอนนี้เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิต พวกเขาจะได้พบเข้ากับอุปสรรคใหญ่เข้าแล้ว นั่นก็เพราะว่าพวกเขาทั้งสี่คนจำเป็นจะต้องเดินผ่านประตูกั้นของโซนม้าหมุน ซึ่งตอนนี้นั้นมันได้ถูกปิดเอาไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงจำเป็นจะต้องเปิดใช้งานมันเสียก่อน
You gotta be this tall to get in here, Ellis. Sorry, buddy. You'll be missed.
Ha ha ha.
All right, gates open.
แต่กลายเป็นว่าเมื่อเปิดใช้งาน ม้าหมุนที่อยู่ข้างในก็ดันรันเต็มระบบ มันจึงกลายเป็นการดึงดูดผู้ติดเชื้อให้มุ่งตรงมายังพวกเขา ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทั้งสี่คนต้องทำหลังจากที่ผ่านประตูมาแล้ว ก็คือการรีบไปปิดระบบแล้วหลบเข้าห้องนิรภัยที่อยู่ใกล้ๆ
There's the safe room. Everybody in the tunnel of love.
Tunnel of love, Jesus Christ.
Get inside!
Bringing back any memories, Coach? You, a cheeseburger, romance in the air.
Coach didn't do too bad for himself back in the day, Nick.
So, when you came here, Nick, did they give you a smaller swan to ride on by yourself?
Not cool, Rochelle.
ภายในห้องนิรภัยแห่งนี้ไม่มีข้อความเบาะแสใดๆ มีเพียงแค่บรรยากาศดีๆ เพราะที่นี่คือทางเข้าของอุโมงค์แห่งรัก แค่ได้ฟังชื่อก็จักกะจีแล้ว ที่นี่คืออุโมงค์ขนาดใหญ่ที่ให้เหล่าบรรดาคู่รักได้เข้ามาเสพบรรยากาศนั่งเรือหงส์ล่องชมแสงไฟ ยิ่งถ้ามาในช่วงนี้มีฝูงซอมบี้ให้จับมือกันวิ่งหนีเพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ โดยเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตนั้นก็จำเป็นจะต้องหาทางออกจากอุโมงค์แห่งรักนี้ไปให้ได้
Shit, that bitch getting angry.
Kill the damn thing!
Reloading.
I'm down! I'm a little bit of a mess.
In the maintenance room.
เมื่อผู้รอดชีวิตทั้งสี่เดินตามเส้นทางของอุโมงค์มาถึงจุดหนึ่ง พวกเขาก็ได้พบเข้ากับห้องสำหรับเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าห้องแห่งนี้จะมีทางเชื่อมไปยังอุโมงค์อีกฝั่งที่เป็นทางออก เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ คนนอกห้ามเข้านะ ก็บอกว่าเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ไงเมื่อกระโดดลงมายังอีกฝั่งของอุโมงค์แห่งรัก ดูเหมือนว่าในอุโมงค์ฝั่งนี้นั้นก็มีผู้ติดเชื้ออยู่เหมือนกัน และนอกจากนั้นแล้วเรื่องที่สำคัญเลยก็คือ พวกเขาไม่สามารถย้อนกลับเส้นทางเดิมได้อีกแล้ว
The tunnel of love being this long.
โอ้ชิบหายแล้วดอล่า พวกเราพบแท้งอีกแล้ว ฮะ เธอเจอแท้งเหรอ เอออีเวน อยู่ตรงหน้าเนี่ย
Now, shoot it!
It's dead.
Hmm, shit. First time I ever couldn't wait to get out of the tunnel of love. We got guns. There's a chopper. Sped up!
เมื่อออกมาจากอุโมงค์แห่งรักเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตก็ได้พบเข้ากับเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินค้นหาผู้ประสบภัยซึ่งผู้ประสบภัยที่ว่าก็ยืนหัวโด่อยู่ตรงนี้ไงสี่คนเฮลิคอปเตอร์ไม่เห็นเธอหรอมึงหุบปากของมึงเดี๋ยวนี้เลยอีดอลล่า
Shoot the clown!
Over this fence.
ดังนั้นก็คงไม่ต้องเดาเลยว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาทั้งสี่คนต้องทำต่อจากนี้ใช่แล้วพวกเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวนั้นมองเห็นพวกเขาแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำตอนนี้เลยก็คือการหาทางออกจากโซนรถไฟเหาะสกรีมมิ่งโอ๊กไปให้ได้
I'm hitting it. Let's go, people!
เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตได้เลือกใช้วิธีการเดินไปตามเส้นทางของรถไฟเหาะซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์เหมือนกับที่โซนม้าหมุนทันทีที่เปิดประตูระบบทั้งหมดก็ทำงานรวมถึงสัญญาณแจ้งเตือนด้วยทำให้ตอนนี้ผู้ติดเชื้อที่อยู่ในระแวกนี้นั้นมุ่งตรงมารวมตัวกันที่นี่ดังนั้นก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ไปมากกว่าเดิมพวกเขาทั้งสี่คนก็จำเป็นจะต้องค้นหาแผงควบคุมที่ใช้สำหรับปิดสัญญาณแจ้งเตือนนี้ให้เจอ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแผงควบคุมนั้นก็จะอยู่ตรงปลายทางที่ชานชาลาของรถไฟเหาะ
Okay. Alarm's off.
ซึ่งเมื่อปิดระบบของรถไฟเหาะได้แล้วก็ดูเหมือนว่ารางวัลที่พวกเขาได้รับนั้นจะเป็นห้องนิรภัยที่ตั้งอยู่ฝั่งถัดไปไม่ไกลจากพวกเขามากนัก
Safe house!
ภายในห้องนิรภัยแห่งนี้ไม่ได้มีเบาะแสใดๆนอกจากป้ายโปสเตอร์งานทัวร์ของคณะ Midnight Rider ซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะพื้นที่ในการจัดงานคอนเสิร์ตนั้นก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่โดย Midnight Rider พวกเขามีกำหนดการจะจัดงานแสดงที่สเตเดียมที่มีชื่อว่า Peach Pit ซึ่งสเตเดียมดังกล่าวนั้นก็ตั้งอยู่ข้างในสุดของสวนสนุกแห่งนี้ แต่ทว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ไวรัสระบาดงานทัวร์ของ Midnight Rider นั้นก็ต้องสิ้นสุดลงและดูเหมือนว่าหลังจากที่ซาวาน่าแตกพ่ายหน่วยงานซีด้าที่ได้ย้ายมายังเมืองกริฟฟินพวกเขาก็สนใจจะใช้พื้นที่ของพีทพิสสเตเดียมสร้างเป็นศูนย์อพยพแห่งใหม่โดยเฮลิคอปเตอร์ที่ได้เจอเมื่อสักครู่นั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันได้ว่าเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตพวกเขาทั้งสี่คนน่าจะต้องลองฝ่าฝูงผู้ติดเชื้อเพื่อไปให้ถึงพีทพิสสเตเดียมที่นั่นอาจจะมีความหวังในการเอาตัวรอดรอพวกเขาอยู่ก็เป็นได้
We need to signal the chopper.
และนี่ก็คือนักแสดงตัวประกอบที่กำลังรอเข้าฉาก แหมมงคลไม่ส่งซิกเลยนะ
Bitch! Shoot it!
I got it.
ไอเวนนี่ก็ขยันวิ่งจริงๆ โดยตอนนี้เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตก็ได้เดินทางมาถึงทางเข้าของพีทพิสสเตเดียม ข้างหน้าทางเข้านั้นมีรูปภาพขนาดใหญ่ถูกติดเอาไว้ ซึ่งเป็นรูปของสมาชิกวง Midnight Rider ประกอบไปด้วยออกมือกลอง สมิตตี้ร้องนำ ดัสตี้กีตาร์โซโล่ และเจคมือเบส ซึ่งเจคนั้นเป็นสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเล่นแทนดอนเนอร์ มือเบสคนเก่าที่ได้เสียชีวิตไป
Hey, ammo here. I'm opening the gate.
โดยสิ่งที่เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตต้องทำตอนนี้เลยก็คือ พวกเขาจำเป็นจะต้องเปิดประตูลูกกรงเพื่อให้ทั้งสี่คนสามารถเดินเข้าไปข้างในสเตเดียมได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าเหมือนเดิม แค่เอามือไปเปิดโลกก็เปลี่ยน เสียงจากเครื่องยนต์ ดึงดูดผู้ติดเชื้อชาวร็อกในระแวกนี้ทั้งหมดให้เข้ามาโจมตีพวกเขาโดยทันที ที่ถืออยู่นี่อาจจะไม่ใช่ไม้คมแฝก แต่ก็พอใช้อัคคีสาดแสงได้อยู่ อัคคีสาดแสง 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 แถม
Y'all know the Midnight Riders? They're gonna save us.
Coach, I hate to break it to you, but I don't think they're actually here.
We start their finale, that chopper's gonna know something's up because nobody, and I mean nobody, has a bigger light show than the Midnight Riders.
And that'll signal the chopper pilot. Man, this is gonna be like the fourth time the Midnight Riders have saved my life.
These zombies better be ready to rock.
ภายในห้องนิรภัยห้องสุดท้าย ข้อความมากมายถูกเขียนเอาไว้ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนได้ดังนี้ ส่วนแรกคือการเขียนด่าหน่วยงานซีด้า ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ ซีด้าทำงานได้เหี้ยมขนาดนี้ ใครเห็นก็คงต้องยกนิ้วให้ ในส่วนที่สองคือการเขียนถึงคณะ Midnight Rider เพราะดูเหมือนว่าจะมีคนเขียนจุดประเด็น ว่าพวกเขาตายแล้วทั้งวง ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นข้อความนี้ก็เริ่มเขียนข้อความไว้อาลัยถึงพวกเขา แต่แล้วการไว้อาลัยก็ต้องมาหยุดลง เมื่อมีใครสักคนมาเขียนจุดประเด็นเอาไว้อีกครั้ง ว่า Midnight Rider นั้นยังไม่ตาย มีเฮลิคอปเตอร์มารับตัวพวกเขาไปแล้วทำให้ข้อความต่อจากนั้นกลายเป็นการเขียนด่าวง Midnight Rider ซึ่งข้อความที่ถูกเขียนนั้นก็มาจากเหล่าบรรดาแฟนคลับบางส่วนที่รู้สึกผิดหวัง เหมือนโดนศิลปินที่ตัวเองรักกำลังหักหลัง ซึ่งถ้าให้พูดตามความเป็นจริงแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าชะตากรรมของวง Midnight Rider นั้นเป็นยังไงกันแน่
Boomer Ball here. How do we start the finale?
แต่ที่แน่ๆ ดูเหมือนโค้ชของเราจะมีแผนเด็ดอีกแล้ว โค้ชนั้นได้เสนอให้ใช้แสงสีเสียงจากเวทีคอนเสิร์ต ดึงดูดความสนใจให้เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยมองเห็นจุดที่พวกเขาอยู่ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงแค่นักบินเท่านั้นที่จะเห็นตัวพวกเขา แต่พวกผู้ติดเชื้อเองก็จะมุ่งตรงมายังสถานที่แห่งนี้เช่นกัน
Hurry up.
I'm with you.
Sorry.
I'm with you.
Thanks.
Reloading. Turn on the lights!
แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็น่าจะเป็นแผนที่ดีที่สุดที่จะทำให้พวกเขาสามารถเอาตัวรอดไปได้ ดังนั้นเอาเป็นว่า setting ทุกอย่างที่นี่ให้พร้อม วอร์มเสียงให้ดี จูนสายกีตาร์ไปที่ standard E แล้วบรรเลงโชว์สุดท้ายนี่ให้มันกันไปเลย
Every lady's crazy when her daddy's not around. Na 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 na. Lead on, man.
ถึงแม้วันนี้จะไม่มี Midnight Rider แต่ว่าก็ยังมี Midnight Rifle เอาเป็นว่าถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยแล้วกัน
Well, ain't this a bitch? They got a date the way you
One two ใครสบายดีขอเสียงหน่อยเด้ ดูทรงจะไม่ค่อยสบายกันเท่าไหร่ พวกกูเหมือนหมาบ้าที่ไม่มีใครกล้าโจกดื่มเหล้าควงยิงสิ่งรถบนถนน เครื่องก็พร้อมรถก็พร้อมมันได้เวลาไปพุ่งชนร่างกายคืนนี้มันอยากจะปะทะ พร้อมจะฟาดพร้อมจะฟันมันเจอกูได้ที่เท็กซัสไอ้สัตว์จะมัดจะมวยก็เข้ามา พวกสาวๆเขาเป็นครั้งเวลาที่เธอได้เห็นหน้าเธอบอกอยากเมาอยากมันในคืนนี้ ก็คือพวกเธออยากมันใช่ไหม จัดไปใช่เลยจัดไปแน่นอนจัดไปไม่ต้องรอกับ Midnight Ride ถ้าแน่จริงก็เข้ามาถ้าแแน่จริงเดินเข้ามามึงแน่จริงก็เข้ามา กับ Midnight Ride เป็นเรื่องปกติของวงร็อกที่แฟนคลับมักจะอยากขึ้นมาแจมบนเวที ก็ขึ้นมาดีถ้ามึงแน่ ตามมารยาทนักร้องไม่ควรพูดแทรกในขณะที่มือกีตาร์กำลังโซโล่แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนได้ง่ายๆด้วยการกดถูกใจกดติดตาม Super Thanks หรือจะคอมเมนต์พูดคุยแบ่งปันกำลังใจให้กันก็ได้และที่สำคัญขอบคุณ Super Thanks จากคลิปก่อนหน้านี้ด้วยครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของโชว์พลุไฟจำนวนมากก็ถูกจุดขึ้นฟ้าและก็ดูเหมือนว่าทั้งหมดที่ทำมาก็จะได้เป็นไปตามแผนเพราะตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ได้มุ่งตรงมารับพวกเขาแล้วได้เวลาบอกลาสวนสนุกในความทรงจำแล้วออกเดินทางกันต่อ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของศิลปินที่ต้องเดินทักทายจับไม้จับมือแฟนคลับก่อนกลับบ้านแต่ดูเหมือนว่ามือของแฟนคลับคนนี้ใหญ่ไปหน่อยนะ ฉันแน่จริงก็เข้ามาฉันแน่จริงเดินเข้ามาแน่จริงก็เข้ามา The Midnight Ride จบ Left four Dead สอง ตอนที่ สาม Dark Carnival ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Left four Dead สอง ตอนที่ สาม Dark Carnival ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นตอนที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับจากทั้งหมดสิบกว่าตอนอยากจะทำตอนนี้มากๆเลยดังนั้นพอได้ทำแล้วก็เลยพยายามทำให้ดีที่สุดครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบและก็สนุกกันนะครับเหมือนเดิมครับมาดูรายละเอียดเล็กน้อยที่มีอยู่ในตอนนี้กันครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าใน Dark Carnival เนี่ยเรามาลุยกันที่สวนสนุกซึ่งพอเป็นสวนสนุกมันก็ต้องมีเครื่องเล่นให้เราเล่นกันใช่ไหมครับสำหรับคนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับภายในสวนสนุก Whispering Oak เนี่ยมีเครื่องเล่นที่เราสามารถเล่นได้ถึงสามชิ้นเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วมันยังสามารถปลดล็อกความสำเร็จได้ด้วยนะครับดังนั้นเรามาดูกันที่เครื่องแรกครับเครื่องนี้ก็เป็นเกมยิงเป้าซึ่งสามารถเล่นได้หลังจากที่ออกมาจากห้องนิรภัยห้องแรกวิธีเล่นก็ง่ายๆครับยิงได้ทุกตัวยกเว้นเจ้า Little Peanut ยิงสะสมให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนเพื่อไปรับตุ๊กตาตัวโนมซึ่งพอได้ตุ๊กตามาแล้วเนี่ยก็ให้ถือแล้วก็พามันไปจนถึงฉากขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็จะเป็นการปลดล็อกความสำเร็จครับ ในส่วนเกมที่สองเป็นเกมวัดพลังกับมอสตาชิโอโดยจะสามารถเล่นได้หลังจากที่ออกจากห้องนิรภัยห้องที่สามวิธีการเล่นก็คือให้เอาอาวุธระยะประชิดมาทุบวัดพลังซึ่งถ้าก่อนทุบเราฉีดอะดรีนาลีนเนี่ยก็จะสามารถทุบจนเครื่องพังแล้วปลดล็อกความสำเร็จได้เลย ในส่วนเกมถัดไปเกมสุดท้ายก็คือเกมตีตัวตุ่นที่เปลี่ยนจากหัวตัวตุ่นเป็นหัวของมัสตาชิโอเชื่อว่าอันนี้ก็น่าจะเล่นกันเป็นอยู่แล้วตีสะสมคะแนนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสี่สิบสองคะแนนแล้วเครื่องมันก็จะพังแบบที่เห็นก็จะถือว่าเป็นการปลดล็อกความสำเร็จโดยเครื่องนี้ก็จะอยู่แถวๆทางเข้าของพีชพีชสเตเดียม นี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่นำมาฝากก่อนจากกันไปครับดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เหมือนเดิมครับหากมีเนื้อหาส่วนไหนตกหล่นผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยผู้ชมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยดังนั้นจนกว่าจะได้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ